UPDATE Jujutsu Shenanigans อันติสกิล TODO มาครบทุกสกิลแล้วครับน้อง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ลายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย หลังจาก Jujutsu Shenanigans อัปเดตไปนะผมไม่นานก็มีอัปเดตมาอีกแล้วนะผม โอ้โห รู้สึกว่าอัปเดตไวมากเลยนะผมสำหรับ map Jujutsu Shenanigans นะ ต่างจากอีก map หนึ่งนะครับผมที่ไม่ค่อยจะอัปเดตอะไรกับเขาสักทีนะครับผมโอ้โหอย่างชอบเลย เรามาดูกันว่าอัปเดตนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม เขาบอกว่าอัปเดตนี้นะครับผมในส่วนของ TODO มีสกิล ulti แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะลองทดสอบให้ดูนะครับผม แล้วก็ ulti skill เนี่ยมาครบทุกสกิลเลยนะครับผม แต่ยังไม่ได้ปล่อยให้เล่นฟรีนะ ตอนนี้คือยังไม่มีตัวใหม่เข้ามานะครับผมต้องรอไปก่อนนั่นเองนะ มาเรามาทดสอบสกิล ulti ของ TODO กันดีกว่าครับผมหนึ่งสองสาม ulti What อะไรดิ อ่ะเดี๋ยวเราเบาเสียงเพลงแล้วกันนะครับผม อ่า หลังจากกด ulti skill ของ TODO นะครับผม โลกทั้งใบก็จะกลายเป็นสีชมพู <laughs> อะไรวะเนี่ย มันเป็นสีชมพูหมดเลยอ่ะ เชี่ยเข้ากับธีมวาเลนไทน์เลยว่ะ เฮ้ยเขาออกแบบตัวละครมาดีนะเนี่ย เออเข้ากับคอนเซ็ปต์เป็นวาเลนไทน์นะครับผม อ่ะ ก็จะเป็น ulti skill ของ TODO นะครับผม ก็จะมี Stand ออกมาเกาะหลังเราหนึ่งคนนะครับผม เป็น เอ่อ ใครไม่รู้ ถ้าใครรู้ว่าเป็นตัวละครอะไรก็คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับ เราไปดูสกิลหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับผม มา เดี๋ยวขออนุญาตเรียก dummy ก่อน อ่า What เฮ้ย เฮ้ย dummy เฮ้ย dummy ทำไม dummy เป็นเงี้ย เฮ้ย no dummy ไม่นะ ทำไม dummy เป็นเงี้ย เอาใหม่ดิ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด อุ้ย นึกว่า skin ไม่มา เรามาลองทดสอบสกิลหนึ่งกันดูนะครับผม สกิลหนึ่ง เฮ้ย เข้า cutscene นะครับผม เชี่ย Stand แล้ววิ่งไปเตะนะครับผม อ่า มันจะเตะสองรอบนะ เข้า cutscene นะครับผม เดี๋ยวดูอีกทีนะ บับ แล้วก็เตะซ้ำอีกทีนึง อืม damage ไม่ค่อยแรงนะ น่าจะประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้นะครับผม เดี๋ยวลองทดสอบสกิลสองนะครับผม ว่าแต่ว่าเอฟเฟกต์สีชมพูนี่คือมันไม่หายเลยเหรอ <laughs> มันไม่หายไปไหนเลยเหรอ สกิลสองนะครับ Climax Jumping นะครับผม ว้าวว้าวว้าวรัวหมัดนะผม เชี่ย เป็นการรัวหมัดใส่ศัตรูนะครับผม เหมือน tag team ต่อยอะไรอย่างนี้นะครับผม damage ค่อนข้างแรงนะ น่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ เดี๋ยวดูอีกทีดิ skill สองใหม่อีกที เอ้า ไม่บล็อกไม่ได้ว่ะ รัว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  แล้วก็ต่อยหน้าคู่นะครับผม เฮ้ยเอาเรื่องจัด นี่มันพลังแห่งมิตรภาพนี่หว่า มันใช่พลังแห่งมิตรภาพหรือเปล่า มันน่าจะเป็นพลังแห่งความรักมากกว่านะพี่ว่า โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพูอ่ะ มาผมเรามาทดสอบ skill สามกันต่อเลยแล้วกัน ชื่อ skill ว่า Dreams นะครับผมหนึ่งสองสาม บอบอแค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอทำไมมันไอกระจอกจังอะเอามาอีกทีดิสามสองหนึ่ง โบะโบะโบะ ต่อยสามทีเองเหรอ damage ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่สิ น่าประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม เบาจัด skill สามเนี่ยเบาจัดเลยนะผม อัปเดตหน้าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับ skill สามอ่ะ อันนี้เป็นการคาดคะเนเฉย มา มาดูกันต่อที่ skill ที่สี่ครับผม skill ที่สี่ อืมบับ เฮ้ย เฮ้ย เอาแตกเลยเออ เฮ้ย เอาแตกเลยครับผม one shot นั่นเองนะ skill สี่เหมือนจะเรียกยูจิออกมา Black Flash ยัดหน้านะครับผม เฮ้ย เอาใหม่อีกทีขอขอใหม่ขอใหม่สามสองหนึ่ง โบ๊ะ ไอ้ วู้ฮู้มันจะตบมือหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็เรียกยูจิออกมา Black Flash ใส่หน้านะ เอามาอีกที ไหนสามสองหนึ่ง โบ๊ะ เอา Black Flash เหมือนจะเป็นแบบเส้นหยักๆ ใหญ่ๆ นิดนึงเนี่ยครับผม ต่างจาก Black Flash ของคนอื่นนิดนึงนะ เรามาดูกันว่ามันสามารถใช้กับตัว R ได้หรือเปล่าเนี่ยผม อ่า skill หนึ่ง R ได้หรือเปล่า ไหนหนึ่ง R หรือเปล่า ไม่ได้นะครับผม ไม่ได้นะครับผม อาร์ หนึ่งก็ไม่ได้ skill สอง R ได้หรือเปล่า ไม่ได้ อาร์ สอง อาร์ สอง ไม่ได้ อาร์ สาม ดิ อาร์ สาม อาร์ สาม ก็ไม่ได้นะผม สาม อาร์ ดิ ไม่ได้ครับผม ยังไม่สามารถใช้กับ skill R ได้นะ ไหนลอง skill สี่ อาร์ ดิ อุ้ยไม่ติด อาร์ สี่ อ่ะ ไม่ติดนะครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม เออ มีแค่นี้อ่ะ นี่ไง skill สี่ one shot นะครับผม เรียกยูจิออกมา break flash อย่างเดียว มีแค่นี้นะครับผมในส่วนของ UPDATE TODO นั่นเองนะ ยังไม่มี skill ไหนที่สามารถ combo กับ skill R ได้นะครับผมอ่าในโหมด ulti นะครับผม มันจะแบบลายตาสักนิดหนึ่งนะ ulti ดูดิ เป็นระยิบระยับนะครับผม เป็นดาววิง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 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็บอกว่าเพิ่ม emote เข้ามาใหม่ สี่ อันนะครับผมอ่าชื่อ emote ว่า potential นะครับผม แล้วก็ potential สอง potential สาม แล้วก็ emote ที่ สี่ ชื่อว่า Rat Dance นะครับผม หนูเต้นระบำนั่นเอง ก็มีประมาณเท่านี้แล้วก็แก้บั๊กแก้ UPDATE อะไรนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นให้ดูนะครับผมว่าตัว TODO ที่มี ulti เนี่ย มันจะตึงกันขนาดไหนนะครับผม มา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อย่าล้านกู อย่าล้านอย่าล้าน โอ้ โอ้กูโดนล้านเฉย มึงต้องโดนแล้วว่ะ เฮ้ย นี่กูแพ้แฟดยันหน้า เออเออเอออะไร โดนอีกคน นี่ไง หืม เอามันออกเกมอ่ะมันไม่ใช่ มันบั๊กเหรอ บับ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  เอ้ยยังไม่แตกว่ะ หนึ่งสองมันก็ตี เออสวยแล้ว ไทยอะไรไทยอะไรมึงไทยอะไร เอาไม่ใช่นี่หว่ายี่ติดผิดคน เฮ้ยกูตีผิดคน อ่า ราเธอไม่นะบาเธอ โอ้กูแตกเลยฮะ นี่อย่างกด ulti ครอบกูอย่างนี้กูก็แตกดิเนาะ โอ้ไม่ ulti อะไรวะ ulti กูกากวะโอ้ skill สี่ดี skill เดียวอะไม่มีอาณาเขตเลยอะ กูอยากมีอาณาเขตบ้างว่ะ ไปไหน จับสวนหน้าให้นี่ เฮ้ย ต่อยหน้าให้ เรียบร้อย นี่ไง มาดิ ulti มาแล้วเว้ย นี่ทั้งหมดเป็นสีชมพู เฮ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่โดนโดนเราเราเราเอาเรา นี่เอ้าเอ้าเอ้าแล้วกูโดน Black Flash เฉย เมื่อกี้ใครใช้ Black Flash ไอ้นี่เปล่า ฮะไอ้นี่หรือเปล่าใช้ Black Flash ต่อยหน้าให้หูยกระเด็นเลยเหรอ ขอ Black Flash หน่อยดิขอ Black Flash สวยๆหน่อยดิ อือหืออือหือไอ้หมอนี่เก่งจัดเลย ว้าหน้าให้นี่ไงเรียบร้อย นี่ไงกระทุ้งหน้าให้ นี่ โอ้ยโดน โบ๊ะเขาให้เป็นไง จับ skill สี่เรียบร้อยดิงี้ เอามันไม่แตก ไม่แตกเหรอเออ วันตีมาแล้วว่ะ ไหน อะไรโอ้โห อย่า แบ็คโอ้โหแบ็คแฟนกูไม่โดน แม้กด ulti แล้วโอ้โห ulti ยังกากเลย เชี่ย ulti โคตรกากอ่ะ เออทำไงดีเนี่ย โอ้โหมันยิงขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ นี่ นี่ นี่ไงนี่ไง อะไรอะไรโอ้ไม่โดนเฉย โอ้โหไม่โคตรกากอ่ะ นี่เรียบร้อยโอ้โห เชี่ยปิดฉากอย่างสวยเป็นไง แรดช็อตตึงๆอ่ะ อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยนะไม่สาวน้อย เอาบอกว่าอย่าทำนี่ไงบอกว่าอย่าทำก็บอกอยู่ว่าอย่าทำ นี่ไง ซัดหน้าให้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนจับ เออจับโดนนึกว่าจะจับไม่โดน ต่อยหน้าให้นี่เอาแตก <laughs> สวยแล้วกูออกไงทีนี้ Back Flash อู้ Back Flash ไม่ออก นี่ไงกูโดนแล้วมึงเบคอนมึงโดนแล้ว กระทืบแล้วก็จับ ulti นี่ เออแตก นี่โดนนี่โกโจเหรอเฮ้อ โกโจเหรอนี่ไงโบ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  ลัวลัวหมัดแตกดีอ่าเป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวลอง Black Flash ดิ Black Flash ยูจิมาใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับ Black Flash ยูจิไป เฮ้ย นี่ อะไรอะไรบล็อกเหรอบล็อกเหรอเออทะลุบล็อกเว้ย เฮ้ย แต่นี้ไปไหนอุ้ยหลบได้เฉย ไอหมอนี่ แต่นี้ไปไหน บล็อก บล็อกบล็อกบล็อก อะไรอะ เฮ้ย ย่ากูได้ Black Flash ด้วยเอ้า อุ้ยมาจากไหนอะ โอเคครับผมก็มีประมาณเท่านี้สำหรับ UPDATE ของ Jujutsu Shenanigans นะครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วโอ้โห